Cool Battle ในช่วงนี้นะคะ เราจะมาพูดถึง Smartphone รุ่นท็อปจาก 2 ค่ายค่ะ ก่อนหน้านี้เราพูดถึงรุ่นท็อปจากค่าย Samsung แล้วก็จากค่าย LG ไปแล้ว วันนี้จะจับ 2 รุ่นจากอีก 2 ค่ายอย่าง HTC 10 หรือว่า HTC 10 นะคะ และก็ Huawei P9 มาชนกัน เดี๋ยวมาดูดีกว่าว่าเรือธง 2 รุ่นที่คาดว่าน่าจะมาวางขายพร้อมกันนี้ตัวไหนจะน่าสนใจอย่างไรบ้างค่ะ ช่วง Cool Battle ฟิล์มและกระจกกันรอยโฟกัสโดนใจทุกหน้าจอ Smartphone และแท็บเล็ต เรือธง2รุ่นนี้ถือว่าน่าสนใจทั้งคู่นะคะ แล้วก็ถ้าเกิดเข้ามาวางขายในบ้านเราน่าจะมาในช่วงเวลาไล่เลี่ยกันด้วย
ใช่แล้วครับ Huawei P9 ก็มีข่าวแว่วๆว่าจะวางจำหน่ายช่วงเดือนมิถุนายนราคาก็อาจจะ 18,000 20,000 อะไรประมาณนี้แหละครับแล้วแต่รุ่นความจุนะ
ค่ะ
ส่วนตัว HTC 10 ก็ลุ้นกันอยู่เหมือนกัน คือถ้าจะมาขายนี่ก็คงจะเวลาไล่เลี่ยกันนี่แหละ ปลายเดือนพฤษภาไม่ก็มิถุนานี่แหละครับถ้าเกิดได้มาจริงๆนะ
แต่ถ้าจะไม่มาก็ครึ่งหิ้วละกัน
ก็ต้องรอดูกันอยู่เพราะว่ายังฟันธงอะไรกับ HTC ประเทศไทยไม่ได้
นะแต่มาดูกันดีกว่าค่ะว่า 2 รุ่นนี้มีความน่าสนใจอย่างไรบ้างขอเริ่มต้นด้วย HTC 10
HTC 10 ใช่แล้วครับ อันนี้ก็ลองจับมาแล้วนะครับ เป็นเครื่องจากไต้หวัน คือไปหิ้วกันมานะครับมันคล้ายกับตัว
ค่ะ
HTC A9 ที่เปิดไปก่อนหน้านี้ครับ
ค่ะ
แต่ไม่ได้ขายในบ้านเรานะ ก็ดูเรียบๆดี แล้วก็ตัดโลโก้ทิ้งไปนะครับ แต่ว่าด้านหลังนี่รูปทรงอาจจะยังคล้ายกับตระกูล HTC อยู่บ้าง
ค่ะ
นะครับ แต่ว่าเรื่องงานประกอบนี่พอเราได้จับถือสัมผัสอยู่ในมือแล้วก็
เป็นยังไงคะ
มันสวย มันสวย คือยอมรับว่ามันสวยจริงๆนะครับ จากเห็นในภาพเพรสภาพที่หลุดออกมาในคลิปวิดีโอที่เขาเปิดตัวกันก็ รู้สึกไม่ต่างจากรุ่นเดิมเท่าไหร่ แต่พอได้ลองจับในมือจริงก็ งานประกอบก็โอเคนะครับ ตัวเครื่องดีไซน์บิว งดงามเลย
คือรู้สึกต่างว่าอย่างนั้นเถอะ
ใช่แล้วครับ
ต้องลองจับจริงนะคะ แต่ว่าทาง Huawei P9 จริงๆ แบรนด์นี้เนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมค่อนข้างจะสูงนะ แล้วก็มีฐานในจีนด้วย Huawei เนี่ยต้องบอกอย่างนี้ก่อนค่ะว่า คือหลายๆคนเริ่มเชื่อใจตั้งแต่มาทำ Nexus ตัว Nexus 6P นะคะ ซึ่งตัวนี้ถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่สำเร็จพอสมควร แล้วก็ทำให้หลายๆคนเชื่อมั่นในความสามารถของ Huawei ประกอบกับงานประกอบ แล้วก็เรื่องของฟีเจอร์ต่างๆที่ทำออกมาได้แบบเฮ้ยใช้งานแล้วโอเคมากอะ เนาะมาทำรุ่นนี้ค่ะ Huawei P9 ก็เลยได้ชื่อเสียงจากรุ่นก่อนหน้ามาด้วย โดยรุ่นนี้เนี่ยใช้วัสดุเป็นโลหะแล้วก็ประกอบแบบ unibody นะคะ ตัวเครื่องก็มีความบางแล้วก็หน้าจอเนี่ยให้มาเป็นหน้าจอใหญ่รองรับกับการใช้งานมัลติมีเดีย เชื่อว่าหลายๆคนจับแล้วก็ต้องว้าวเหมือนกัน
ถ้าพูดถึงเรื่อง Entertainment แล้วก็กลับมามอง HTC 10 ดีกว่า เพราะว่าตอนนี้เนี่ยระบบเสียง BoomSound มีการพัฒนาขึ้นจากเดิม จากแต่ก่อนนี่แบบว่าเอามาตั้งดูเสียงลำโพงซ้ายขวา surround นี่มันยังเด็กๆไปนะครับ เพราะว่าตัวเวอร์ชันใหม่เนี่ยเวลาถือแนวนอนเล่นเกมหรือว่าฟังดูหนังฟังเพลงใช่ไหม
ค่ะ
เสียงก็จะออกมาจากซ้ายขวา surround นี่แหละ แต่พอเราพลิกมือถือไปแนวตั้ง นะครับแบบที่คนก็ชอบถ่ายคลิปแนวตั้งกันมาให้ดูกันใช่ไหมหรือว่าบางทีก็ ทำอย่างอื่นไปด้วยดูคลิปไปด้วยฟังเพลงไปด้วยอย่างเงี้ย
ดู IG อะไรเงี้ย
ระบบเสียงก็จะเปลี่ยนไปคือมันจะมองว่าพอเครื่องเป็นแนวตั้งปุ๊บลำโพงด้านบนก็จะปล่อยเสียง treble หรือเสียงแหลมออกมาชิวขึ้นมาให้มันลอยด้านบน
อืม
ด้านล่างก็จะเป็นลำโพงเบสตุบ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 
ไอ้ยะ
คือเหมือนกับเวลาเครื่องเสียงตามบ้านที่เขามีเวลาตั้งอยู่ใช่ไหมแล้วก็ข้างบนจะปล่อยเสียงกลางเสียงแหลมขึ้นมาข้างล่างก็เป็นเสียงเบสหนักๆตุบตุบตุบ
อืม
เนี่ยมัลติมีเดียเขาจัดเต็ม
มัลติมีเดียอาจจะไม่ได้จัดเต็มขนาดนั้นแต่กล้องเลิศมากคือ
ยังไง
มันเป็นกล้อง Dual Camera เหมือนที่เราเคยพูดกันไปนะคะโดยกล้อง2ตัวเนี่ยจะทำการจับสีแล้วก็จับขาวดำแล้วเอามารวมกันทำให้มันได้โทนสีที่กว้างกว่าเดิม เทาเนี่ยมีหลายเฉดเป็น 50 Shades of Grey
โอ้โห
ขนาดนั้น
แล้วกำลังจะไหลหรือเปล่า
<laughs> คือสีดำมันก็จะดำได้สุดขาวก็จะขาวได้สุดเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นมันจะทำให้ภาพมีรายละเอียดที่คมชัดมากยิ่งขึ้นแล้วถ้าเกิดถ่ายในที่แสงน้อยอย่างเงี้ยมันก็จะสามารถเก็บ
อือฮึ
detail แบบว่าในส่วนที่อยู่ในเงามืดๆได้ อยากถ่ายแบบภาพ art art หรือว่าบางคนชอบถ่ายภาพแนวขาวดำอยู่แล้วอันเนี้ย work มาก
ถ้าพูดถึงเรื่องกล้องแล้วก็ HTC 10 ก็มีข้อโดดเด่นไม่แพ้กันครับเพราะว่ากล้องของ HTC 10 นั้นมาพร้อมกับระบบกันสั่นทั้งกล้องหลังและกล้องหน้า มี OIS คู่เลย
อือหือ
แล้วก็มีการใช้ขนาดพิกเซลที่ใหญ่ขึ้น ทั้งกล้องหลังและกล้องหน้าเพื่อให้ได้ภาพที่สว่างมากขึ้นถ่ายได้ง่ายขึ้น
กล้องไม่ม่วงแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ยนี่แก้ไปแล้วครับเรียบร้อยผ่านมาหลายรุ่นแล้วก็แก้ให้เขาแก้บ้างเถอะ <laughs> นะครับ นอกจากนั้นแล้วก็มีการเพิ่มเลเซอร์ auto focus เข้ามาด้วยที่กล้องหลัง
Huawei P9 ก็มี P9 มีเหมือนกันค่ะแถมกล้องของเขาเนี่ยไปร่วมพัฒนากับ Leica ซึ่งการร่วมพัฒนาในครั้งนี้ทาง Leica เข้ามาคุมให้หมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ white balance โทนสีภาพจะต้องเป็นยังไงเพราะฉะนั้นถ่ายออกมาแล้วจะได้โทนคล้ายๆกับภาพฟิล์มมีความคลาสสิกไม่ใช่เหมือนภาพที่ถ่ายจากกล้องดิจิตอลทั่วไปแน่นอน สวยงามมากทีเดียว
กลับมาที่ด้านซอฟต์แวร์กันดีกว่านะครับ HTC 10 ก็มาพร้อมกับ Android 6.0 Marshmallow ใช่ไหมแล้วก็ Sense Version 8 ซึ่งนอกจาก UI ที่ลื่นไหลการใช้งานทั่วไปแบบว่าทุกคนรู้กันอยู่ว่าเนียนกริบนะครับปัดไปทางไหนก็ตามนิ้วเลื่อนเปิดแอปก็สบายสะดวกนะครับ
จับแล้วลื่นถือแล้วหล่นจากมือไปเลย
ไม่ใช่ทำไมต้องทำเสียงสำเนียงคนใต้ด้วยล่ะไม่เกี่ยวกัน
อ๋อเหรอ
อ่ะเนี่ย นอกจากนี้แล้วมันมีการเพิ่มส่วนใหม่เข้ามานะครับก็คือเรื่องของ Freestyle UI
คืออะไรอ่ะ
คือ Freestyle UI ของทาง HTC 10 นะครับก็คือการที่เอาภาพมาวางเป็น wallpaper
อืม
เลื่อนไปทางไหนก็มีแต่ภาพไม่มีไอคอนไม่มีแอป
อื
แล้วจะเปิดแอปยังไงล่ะ
ม อืม
ภาพเหล่านั้นแหละคือตัวแอปพลิเคชัน shortcut ให้เรากดแตะแล้วก็เปิดแอปเข้าไปข้างใน
อือหือ
มันก็จะดูแบบว่าคือดูแตกต่างจาก Smartphone ทั่วไปโดยสิ้นเชิง
แต่
คือยื่นไปให้เพื่อนหยิบเล่นเนี่ยเพื่อนงง
เพื่อนเล่นไม่ถูกไง
ไปยังไงต่อไปไม่เป็นแล้ว
ไม่แต่บางทีความแตกต่างมันก็ดูใช้งานยากไปนิดนึงหรือเปล่า
สวยสวย เอ้ยเขาเรียกว่า art
art เกินไปอะ abstract มากเราเอื้อมไม่ถึงสำหรับด้าน Huawei P9 นะคะก็มาพร้อมกับ UI Emotion 4.0 ลื่นเหมือนกันแต่ลื่นไม่หลุดมือนะ
อ๋อเหรอ
ถูกลื่นแต่ยังอยู่ในมืออยู่
เราก็ไม่หลุดมือสักหน่อย
อ่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะมีจุดเด่นอยู่ตรงที่มันประหยัดแบตมากเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เราสามารถใช้ Smartphone ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพยิ่งขึ้นบวกกับแบตเตอรี่ที่ให้มาขนาด 3,000 มิลลิแอมป์แล้วเนี่ยทำให้สามารถใช้งานได้ข้ามวันถือว่าอึดมากทีเดียวค่ะ
โอ้นะครับอ่ะนอกจากเรื่องของตะกี้พูดถึง UI ของ HTC ไปแล้วใช่ไหม ยังมีเรื่องของระบบเสียงที่ไม่ได้มีแค่ BoomSound เพราะว่าเสียงที่ออกมาจากตัว Smartphone นี้ก็เป็น ระบบ High Res ครับหรือ High Resolution ความละเอียดสูง
อือหือ
หูฟังที่แถมมาในกล่องก็เป็นหูฟัง High Resolution ความละเอียดสูงเหมือนกัน
อือหือ
เวลาเปิดฟังเพลงก็จะได้ความละเอียดโอ้โหความใสมิติสุดยอดอลังการมากมายนอกจากนั้นยังไม่หมด
ยังไม่หมดอีก
ยังมาพร้อมระบบไมโครโฟน3ตัวที่เวลาอัดเสียงเนี่ยให้เสียงแบบ High Resolution เหมือนกัน
โอ้ตาย
แล้วก็เวลาอัดวิดีโอก็เช่นกันครับได้ระบบเสียง
ค่ะ
High Resolution ในวิดีโอด้วยโอ้โหแบบว่าคืออัดเสียงอัดวิดีโอนะคลิปเทียบกับค่ายอื่นนะเสียงดีกว่าชาวบ้านใสกิ้ง
ดูเหมือนว่าค่ายนี้จะเน้นเรื่องของเสียง
ถูกต้อง
ค่ายเรานอกจากจะเน้นเรื่องของกล้องอย่างที่บอกไปแล้วนะคะได้ร่วมมือกับไลกายังเน้นเรื่องของการผลิตชิปด้วย ผลิตชิปเอง
อ๋อ ทำเองทำเอง
ทำเองเป็นชิป homemade นะคะคิรินซึ่งรุ่นนี้เนี่ยใช้เป็น 955 ประสิทธิภาพเมื่อวัดออกมาแล้วก็ถือว่าดีพอตัวเลยนะ
ฝั่ง HTC ก็เป็น Snapdragon 820 ครับตัวท็อปที่หลายรุ่นใช้กันนะฮะสำหรับ
อือหือ
HTC 10 นะครับก็ยังคงเอกลักษณ์เรื่องของงานดีไซน์งานประกอบที่แบบว่ามองเห็นปั๊บโอเครู้เลยว่าคือ HTC
อืม
ใช่ไหม นอกจากนั้นเองก็มีการเพิ่มในส่วนของ การสแกนลายนิ้วมือนะครับการปรับกล้องใหม่กล้องหน้าหลังเพิ่มกันสั่น พูดง่ายๆว่ามีการอัปเดตจากรุ่นก่อนคือ 1M9 นี่เยอะมาก มีการพัฒนาขึ้นมาแบบก้าวกระโดดเลยทีเดียวนะครับสำหรับใครที่กำลังรอรุ้น จากจะจัด HTC 10 อยู่แล้วก็ คงต้องรอลุ้นอีกทีหนึ่งเหมือนกันว่า HTC ประเทศไทยจะเอารุ่นนี้มาขายเมื่อไหร่
แต่ถ้าเกิดไม่เอามาขายก็ไม่เป็นไรนะคะเพราะว่า Huawei P9 ขายแน่นอนในบ้านเรานะคะไม่ต้องไปหิ้วแล้วก็มีประกันศูนย์ด้วยอย่างที่บอกไปนะคะว่ารุ่นนี้มีจุดเด่นอยู่ที่เรื่องของการถ่ายภาพเพราะว่าได้ไปร่วมมือกับทางไลกาในการพัฒนาตัวกล้องเพราะฉะนั้นใครที่ชื่นชอบเรื่องของการถ่ายภาพรุ่นนี้ตอบโจทย์เรื่องของการใช้งานทั่วไปก็มีความลื่นไหลพอตัวค่ะใครสนใจก็เตรียมรอกันได้ช่วงกลางปีนี้ค่ะ
ของเราก็มาขายอยู่มั้งขายอยู่
เหรอ และเนี่ยแหละค่ะก็คือรายการ The Battle ในค่ำคืนนี้นะคะ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้ว ยังไงก็ตามสามารถกลับมาติดตามรายการ The Battle ได้ใหม่ ทุกวันอาทิตย์เที่ยงคืนทางช่อง Nation TV แห่งนี้แหละค่ะ ระหว่างสัปดาห์ถ้าเกิดอยากติดต่อสอบถามหรือว่าคอมเมนต์ต่างๆเกี่ยวกับรายการแล้วก็สามารถเข้ามาทิ้งเอาไว้ได้ตามช่องทางโซเชียลมีเดียดังนี้เลย สำหรับวันนี้เก่งขอตัวลาไปก่อนนะคะ ราตรีสวัสดิ์ค่ะ